โดนไม้เพื่อน เพื่อนโดนไม้เพื่อนเพื่อนโดนไม้เพื่อนอีกทีหนึง
รออะไรพี่มีแต่ตีกันเองอะ
เฮ้ยเราเปิดไปสองเลยนะพี่เมื่อกี้นะ
ใช่
แต่ไม่ไม้จริงๆมันควรแบบ
ที่หนึ่ง
พอน้อยแล้วจริงๆเราควรเปลี่ยนพี่ผมบอกเลยเขาตายสองสามตัวเลยตั้งแต่ต้นไฟอะ
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะเรา
ตอนนั้นพอเรามีไม้เยอะใช่ไหมพี่เรา เรื่องรักเพื่อนเราหายไปไหมใช่ใช่เรื่องรักเพื่อนเราหายไปตอนนั้น
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วหิว
หิวอะอยากเล่นอย่างเดียวอะ
รอที่อย่างเดียว
แต่พอตอนเป็นมีดคือเรารักกันนะ
อ่า งั้นเล่นตู้ไฟก่อนนะค่อยไปเรียนนะเดี๋ยว
ได้ไหมนะ ผมไม่มีเอดีเนี่ยพี่
ไม่มีเหรอเรียกอะไร
เอาปนมาเลย เลข12พี่เลข12ไม่ใครมีเอดีอะเลข12
จริงๆคนที่ขึ้นไม้มาล่าสุดก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ถ้าแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ยไปเล่นมีดเหมือนเดิมก่อน
ไม่พี่อันนั้นมันควรผมว่ามันก็ควรนะพี่มันต้องหัดก่อนอะผมว่า
มันควร จะเมนไปก่อนนะควรจะไปยิงเมนตัวเองไปก่อนตอนเล่นเล่นมีดก็มีดไปก่อนอะไร
ใช่
เพราะมันจะมั่วไง
ไม้มัน ถ้าไม้อะผมว่ามันเล่นได้ทุกคนแหละพี่แต่แบบผมอยากให้แบบเรียงระดับความสำคัญในการเล่นอะ
ทีนี้อีโก้หมดเลยนะแต่อีโก้เริ่มตามมานะพี่บอกเลยนะว่าไม้เยอะนะอีโก้ตามมา
ใช่พี่ใช่ พี่ก็ดูเมื่อกี้ดิเมื่อกี้มีคนถือมีแค่สองคนเองแล้วก็สวิเบตพี่อะนอกนั้นก็มาหมดเลย
เยอะพี่ตอนนี้เยอะ
ต้องแก้นะเนี่ยต้องแก้ รู้ตัวเร็วยิ่งดีนะเนี่ย
ยังไม่ได้พูดเพราะว่ายังไม่ได้รวมกันไงพี่ตอน
เดี๋ยวรอร้านเพชรหมดอ่ะเดี๋ยวส่วนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้น่าได้คุยละ
ใช่พี่แต่มันต้องแก้จริงผมว่า
เช็คชื่อร้านเพชรไงไปเลยช่วงร้านเพชรมีก็เช็คที่2 ทุ่มครึ่งแล้วก็เล่นเลยแล้วก็แยกย้ายไปดอกต่อ
ผมกับร้านหลังเที่ยงคืนนะพี่ ตีผมอะ
โอเค
มันเช้าอะ
ดีแล้ว ได้รีบขึ้นของสวิตเบดไวๆจริงๆขึ้นสวิตเบดไม่ต้องมาไม้แล้วพอแล้วไม้เยอะแล้ว ไม่งั้นคนขึ้นแต่ไม้หมดแต่แก๊งใครเหลือมีดปิดตัวชุบปะ บวกสี่ก็ไม่ได้คีย์ร้อยเหมือนบวกห้านะ
ใช่พี่ผมถึงบอกไงว่ามันต้องคนมั่นใจเล่นไหมพี่ อย่างไอเซนน่ะเล่นได้ แบบคนที่เล่นไม้เป็นอ่ะพี่มันผมว่ามันเล่นัได้
มันจะไม่ห วเพื่อนมันจะลั่นยากอยู่แล้วอะคือมันจะไม่ตีอยู่แล้วถ้าเห็นหัวเพื่อนนะแต่นี่มันตีแบบตีเผื่อไปเลยอะ
ใช่ใช่
ตีเผื่อขี้อะไรเงี้ยแต่ขี้หลังเพื่อนอะ เอ็งครบไม่อ๋อขาดซันแป๊บนึง ได้เดี๋ยวรอซันแป๊บนึงเข้าห้องน้ำ มาชิตะมาแล้วขาดอาชิกับ อาชิก็พอ
อาชิพอทองใบครับ
อ้าวทองใบอีกคนนึง จะพูดเรื่อง ไฟท์นี่แหละไฟท์เราเปลี่ยนไปกันนะตั้งแต่ขึ้นไม้มาเนี่ยไฟท์เราเปลี่ยนนะ เห็นอยู่ใช่ปะ ไม่ค่อยรักเพื่อนไม่ค่อยรักอะไรนะเดี๋ยวนี้เราเล่นตามใจตัวเองละเรามีไม้ขึ้นเราก็ อยากเล่นไม้มากขึ้น จริงว่า จริงๆเองเล่นมีดเมนมีดไปก็มีดไปก่อนก็ได้แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนไม้ตายอะไรเงี้ย ก็ชุบก็รักเพื่อนไปก่อน เอาให้ไฟมันค่อนข้างที่จะ70-80%อะไรเงี้ยค่อยเปลี่ยนไม้ก็ได้จริงๆควรมีดยัดไปก่อนเพราะว่ามันต้องใช้ปิดตัวชุบแล้วก็ การยัดดีกว่าการใช้รอไม้ขีเสมอถ้าไม่ใช่ไม้ห้า อันนี้คือเราไฟเราเปลี่ยนไปตั้งแต่มีไม้มา3-4 วันเนี่ย3 วันแล้ว2 วัน3 วัน เริ่มไฟเริ่มเปลี่ยนแล้วอยากให้แก้ตรงนี้นะเพราะว่า เองได้เห็นภาพเดียวกับพี่เหมือนกัน ว่าช่วงนี้เราเล่นแปลกขึ้นตีหัวเพื่อนไม่ค่อยคนที่เล่นไม้ยังไม่ช่ำก็เอาไม้ออกมาเล่น ก็ไปฝึกมาก่อนอย่างที่พี่บอกไปฝึกมาก่อน อยากจะเล่นไม่มีใครว่าหรอกแต่ฝึกให้มันชัวร์ก่อนถึงจะตีแบบ ให้มันเสียเพื่อนน้อยที่สุดอะเออคิดแค่นี้ให้มันเสียเพื่อนน้อยๆอะ แล้วก็เรียกเพื่อนเรียกอะไรเหมือนเดิม ถ้ามีไม้แล้วมันอีโก้ขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะ ขั้นต่อไปคืออาจจะสั่งและสั่งเก็บแล้วนะจะไม่ให้ออกมาเล่นแล้วนะ ถ้ายังเป็นแบบนี้กันอยู่อะ ถ้ายังไม่รักเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะเลือกคัดคนเล่นแล้วซึ่งมันก็อึดอัดกับพวกเองอยู่แล้วอะเรื่องพวกเนี้ยอย่าให้พี่ทำแบบนั้นเลยพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน ของใครก็อยากเล่นแต่ว่าเองต้องมองเพื่อนก่อนเองเล่นกันเป็นแก๊งไม่ใช่เป็นประชาชนเดี่ยว รักเพื่อนเยอะๆรักเพื่อนให้มากกว่ารักการคิวอะมึงคิวไปมึงไม่ได้หรอกคิวไปมึงคิวคนเดียวมึงก็แพ้ แต่ถ้ามึงชุบเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็เกิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งเป็นสองสองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นแปดมันก็เป็นซอมบี้อะ เหมือนเดิมอย่าคิดว่า ต้องวัดต้องอะไรอย่างเดียว คนที่มีไม้ใหม่เข้าใจนะ
เข้าใจครับพี่แจ็ค
เออ ให้มัน รู้เรื่องรู้ราวหน่อยเล่นอะ ติดเล่นได้แต่ว่า อะไรที่คนจริงจังก็จริงจังหน่อย ยิ่งมีของมากขึ้นยิ่งต้องเล่นระวังมากขึ้นนะ เพราะว่ามึงทีเดียวมึงอาจจะดับชีวิตเพื่อนไปสองคนสามคนในไฟก็ได้อะ แค่เหวี่ยงท่าเดียวอะทำให้เพื่อนตายดีกว่า มึงเอาไปเล่นเวลาไปเล่นมีดดีกว่าพี่ว่าเอาเวลาไปเล่นมีดกันแล้วก็ ทำให้ไฟมัน clean ขึ้นเพราะว่าจริงๆเราไฟแข็งอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยเราเปลี่ยนจากการชุบเป็นการตีอย่างเดียวแล้วเป็นอีโก้แล้ว อันนี้ก็ต้องพูดว่าเป็นอีโก้จริงๆ ที่มันเกิดขึ้นมาอยู่ตอนนี้ รู้เร็วเรารู้เร็วยิ่งดีเพราะเราจะได้ปรับตัวเร็ว ประมาณนั้น อยู่เป็นแก๊งรักกันไว้เล่นชุบเพื่อนอ่ะดีสุดแล้วห่วงเพื่อนหาเพื่อนดีกว่าอย่าเอาเวลาไปนั่งตีหัวกระบาลเอาชงเอาช็อตอะไรมันยังไม่ใช่ช็อตตอนเนี้ย ทีมเวิร์กสำคัญสุดเล่นเป็นแก๊งอ่ะ เก่งแค่ไหนก็แพ้ทีมเวิร์กพี่ลองมาแล้ว เห็นแบบหลายๆแก๊งมาเล่นมาก็ทีมเวิร์กก็ชนะต่อย fight ไม่แข่งก็ชนะ แล้วเรา fight แข่งกันอยู่แล้วไงเราขาดแค่ทีมเวิร์กอย่างเดียว เองทำได้อยู่แล้วแค่คุยกันแค่นี้ เดี๋ยวเราแก้กันที่ตรงร้านเพชรเลยนะเดี๋ยวปะว่าเราดูกันว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไหม แก้ร้านเพชรกับ airdrop ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ กลุ่มม่อนมีเท่าไหร่ครับต้นกล้ามีเท่าไหร่
ตอนนี้มีเก้าครับพี่จักร
แล้วฝั่งเซนมีเท่าไหร่น้อง
12ครับพี่
9 บวก 12เป็น21 22 23 24
แล้วก็ฝั่งผมมีซันเข้าห้องน้ำคนหนึ่งครับพี่
25อันนี้ข้างหลังนี่สำรองนะ เท่ากับวันนี้ก็อาชีกับพอก็ยังไม่มา ก็เท่ากับจะมีแค่21รวมซันเป็น22
ทองใบแล้วครับพี่
น้องซันกำลังเข้าแล้วพี่
ฝั่งนั้น
ซันมาแล้ว ทองใบอ่ะทองใบตามได้ไหม
ตามนะครับพี่จักรแต่ไม่เคลื่อนไหวเลยครับ
เป็นยังไง พอไปไหนอะกำลังกลับนานไหมถามหน่อยว่าประมาณกี่นาทีทันร้านเพชรไหมทันโน่นนี่นั่นไหม airdrop พอเริ่มไม่เช็คชื่อเริ่มเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะเนาะ แล้วหมดร้านเพชรพรุ่งนี้เราคุยกันหน่อย อีกรอบหนึ่ง
นะครับ
ปล่อยไม่ได้จริงนะพวกเองเนี่ยปล่อยแค่2-3 วันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเอ้ยปล่อยเกือบอาทิตย์ดิ คนที่มาก็มาไปเถอะคนที่อยากลาอยากหนีก็หนีไปเถอะ โอเค รออีกสัก5 นาทีแล้วกันคนที่ยังไม่มา ก็เช็คขาดปรับไปเลย แล้วก็มีโอกาสครั้งสุดท้ายที่จะลาแล้วนะก็คือพรุ่งนี้ถ้าลาก็คือออกแล้ว เดี๋ยวหาคนใหม่ที่มีไฟดีกว่า เปลี่ยนเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ใช่แล้วกัน เพราะเพื่อนก็ต้องใช้ของใช้อะไรเตรียมอาวุธอะเราหยุดไม่ได้หรอกจริงๆก็อยากให้พวกเองพักแหละแต่ว่าของเราตามเยอะไง ถ้าของเรามีขึ้นมาสัก 50%แบบที่มันประเมินได้แล้วอะมันก็ไม่ต้องมาเหนื่อยขนาดนี้แล้วเอาแค่ให้เพื่อนมีของก่อน
สวัสดีครับพี่
นะครับก็เท่ากับมี25ป่ะวันนี้เนาะถ้ารวมข้างหลังพี่สองคน สล็อตหลักเรามีอยู่26ขาด3ใช่ป่ะเพราะเรามี22เอ้ยขาด4ป่ะ พอทองใบ อาชิ
อาชิ
แล้วใครวะเอ้ยขาด3นี่ทั้งนั้นนะขาด3ละ เพราะเรามี26เนาะสล็อต ดึงมีดลงไปไอ้นี่ละสำรอง25ดิถ้างั้นอะ ใช่ไหม
พี่เช็คให้ชัวร์ๆหน่อยพี่ ทำรายชื่อสำรองใหม่เลยห้าคน สำรองเราเจ็บนะพี่ห้าคน
มี 31สำรอง5 26ครับพี่แจ็ค
26 26มีลงไปยัง
ยังไม่ได้ดึงครับพี่แต่ว่าไปดึงได้เลยครับหลังจากพี่
มีอาหยางกัดจุกอ้อน
ครับพี่
พี่เฟิร์ก
เฟอโอ้มันจะเป็น
ด้วยอ้าว
เออ
6นะ
สำรองเกิน
เกินครับสำรองเกิน
ก็แล้วงั้นก็มีสล็อตหลักก่อนก็ได้ไม่ต้องเอาลง ก็นับมีไปด้วยถ้างั้นอะ ก็เท่ากับขาดเท่าไหร่
ขาดแค่สามครับพี่แจ็ค
โอเคขาดแค่3ก็พออาชิทองใบ3สล็อต โอเค เดี๋ยวคุยกับใครเป็นพี่น้องกันคุยกับมันหน่อยนะไอ้สามคนนี้ที่หายไปไอ้ทองใบนี่ได้โอกาสมากกว่าคนอื่นเลยนะ หรือว่าน่าจะต้องคุยกันหน่อยปกติไม่ค่อยขาดนี่
มันจะมาขอคุยกับพี่อยู่ครับมันบอกไว้อยู่
จะขอออกใช่ไหม
มันใช่ครับ
ทองใบใช่ไหม
มันพูดไว้
ทองใบหรือใคร
ต้องไปครับต้องไปครับ
อืมก็ได้นะ
ผมเรียกมันมาคุยกับพี่อยู่ครับ
ไม่ต้องคุยแล้วเราไม่ต้องมีอะไรคุยแล้วพี่ว่าไปเลยดีกว่า จากกันก็อย่ามีเหตุผลเลย
มันขอบัตรส้มเลย
เอาเลย
655
ก็เท่ากับเราขาดสอง อาชิกับพอเรียบร้อย ตามนั้น15ทีเจอกันร้านเพชร ใส่สูตรเอ้ยใส่อะไรดีเราใส่แถบขาวไหมเจออยู่เอ้ยไม่ต้องหรอก
ทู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 ทองดำ
ฮูดเดือดไม่ว่าเราใส่ฮูดอะไม่ว่าเราใส่ฮูดเดือด
เฮ้ยพี่แจ็คพี่เกาะขาวใส่ได้ป่ะพี่
เกาะขาวมันใส่ได้ไหมพี่
ก็ขาวใส่ได้เพราะทีซีไม่มีกฎนี่
เราใส่เกาะขาวไหมพี่
ไม่ใส่เกาะขาวเล่นดีกว่าพี่ใส่เกาะขาว
ได้นะได้นะ ก็ขาวแล้วก็อยู่เลขถัดไปปะ
ต้องใส่สูทใส่กอขาวเหรอ
แล้วแต่ใส่อะไรเอาเหมือนกัน
ใส่ชุดอะไรก็ได้กอขาวแล้วก็ใส่กอขาว
ชนหกศูนย์
พี่กอขาวพี่กอขาวกอขาวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันด้วยเปลี่ยนเสื้อผ้ากันด้วย
เปลี่ยนเสื้อผ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเจรันเพชรด้วยกันไป
ฮัลโหลครับเบน
มันไปด้วยม่อน มันไปด้วยม่อน
ผมต้องกดเงินก่อนอันนี้ไอการขึ้นเลยการขึ้นเลยเดี๋ยวพี่ไป
พี่แจ๊คครับเจอ6ส่วนกับ UM นะครับมันไม่มีดำนะครับ แต่เราจะใส่กอขาวมันก็เหมือน6ส่วนอีก
ก็ทูนไงถ้างั้นอะทูนก็ บอกเพื่อนทูนก็ได้
โฮดเอ้ยฝากดักชันหน่อยดิ